มาต่อกันที่เรื่องราวของมวยสากลนะครับหลังจากที่สมรักษ์คำสิงห์ครับอดีตฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกเนี่ยออกมาวิจารณ์ผลงานของนักชกไทยในช่วงนี้นะครับล่าสุดครับเจ้าตัวเนี่ยก็เตรียมจะเข้ารับตำแหน่งเป็นผู้ช่วยโค้ชทีมชาติไทยครับ หลังจากกลายเป็นประเด็นร้อนในวงการกีฬาไทยนะครับเมื่อบาสสมรักษ์คำสิงห์ครับอดีตฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกคนแรกของเมืองไทยครับออกมาวิจารณ์ผลงานอันน่าผิดหวังของทีมมวยสากลสมัครเล่นโดยเฉพาะล่าสุดครับชุดยุวชนที่กลับจากศึกเอเชียนยูธเกมแบบไม่มีเหรียญติดมือมานะครับ ล่าสุดครับสถานการณ์พลิกผันอย่างรวดเร็วครับเมื่อสมาคมกีฬามวยสากลแห่งประเทศไทยครับได้เชิญสมรักครับเข้าหารือด่วนเพื่อร่วมวางแผนแล้วก็วางแนวทางในการยกระดับผลงานทีมชาติไทยครับ โดยการประชุมดังกล่าวนะครับจัดขึ้นในช่วงสายของเมื่อวานนี้ครับโดยสมรักได้เปิดใจถึงปัญหาและแนวทางการแก้ไขที่ตนเห็นว่าควรจะปรับปรุงซึ่งทางคณะกรรมการสมาคมครับก็ต่างเห็นพ้องว่าจำเป็นต้องมีการยกเครื่องระบบทีมชาติใหม่เพื่อสร้างความแข็งแกร่งก่อนศึกซีเกมปลายปีนี้ครับ โดยสมรักครับเสนอให้ดึงอดีตฮีโร่นักมวยเหรียญโอลิมปิกและเอเชียนเกมครับกลับมาช่วยทีมโค้ชพร้อมเปิดเผยว่าตอนนี้สมาคมเนี่ยได้ตัดสินใจแต่งตั้งตนให้เข้ารับตำแหน่งผู้ช่วยโค้ชทีมชาติไทยเพื่อทำงานร่วมกับโค้ชชาวคิวบา2คนที่ดูแลนักชกทีมชาติอยู่ในปัจจุบันครับ สมรักบอกว่าตอนนี้สมาคมมีโค้ชคิวบาอยู่แล้ว2คนก็จะแต่งตั้งผมเนี่ยเข้ามาเป็นผู้ช่วยโค้ชถ้าผมเข้าไปดูแลยืนยันว่าจะไม่มีเด็กเส้นแน่นอนจะคัดเฉพาะคนเก่งเท่านั้น โดยอดีตนักชกเจ้าของฉายาไม่ได้โม้นะครับก็กล่าวเพิ่มเติมครับบอกว่าจะรอให้สมาคมเนี่ยประกาศแต่งตั้งอย่างเป็นทางการก่อนจะเริ่มงานเต็มตัวโดยเจ้าตัวตั้งเป้าว่าอยากจะพาทีมมวยสากลไทยกลับมาพังงาดอีกครั้งในเวทีนานาชาติ แล้วก็ทิ้งท้ายว่าอยากจะพิสูจน์เหมือนกันว่ามวยสากลไทยเนี่ยจะดีขึ้นได้หรือไม่นะครับ
อืม
ก็เดี๋ยวต้องรอดูบทบาทใหม่นะ
ค่ะ
ของพี่บาสสมรักหลังจากที่เคยสร้างชื่อเสียงเป็นฮีโร่เหรียญทองมาแล้วสมัยตัวเองเป็นนักชก
ค่ะ
ถ้าเข้ามาเป็นบทบาทโค้ชเนี่ยจะสามารถปั้นฮีโร่คนต่อไปได้หรือไม่นะครับ
อืม